ที่ร้านจะมีผักให้ชิ้นบุรีรัมย์นะคะ
ไม่ใส่สารกันบูด ไม่ใส่บอแรกซ์
ค่ะ
ไม่ใส่ผงชูรสค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
สั่งสั่งมาทานก็มี
อ๋อ โอเคค่ะ
ค่ะ
สี่สิบนะคะ ราดน้ำจิ้มเลย อ๋อ ฉ่ำๆนะคะ ลูกชิ้นจะนิ่มๆอย่างเงี้ยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า พิกัดตลาดนะคะ เป็นตลาดนัดเปิดท้ายรถไฟเจริญทรัพย์จังหวัดสระบุรีค่ะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์นะคะ อ่า มาอยู่สระบุรีได้ยังไงเนาะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะ ที่ร้านจะมีผักให้นะคะ ผักฟรีนะคะ อันนี้จะเป็นตัวลูกชิ้นนะคะ อ่า ที่ว่ากันว่าลูกชิ้นบุรีรัมย์นะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มของแม่ค้านะคะ น้ำจิ้มบุรีรัมย์นะคะ ข้นๆเลย จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ยืดๆอย่างนี้เลยนะคะ สวัสดีแม่ค้าด้วยนะคะพี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะค่ะ
กินบุรีรัมย์นะคะ
อืม อันนี้กำลังทอดนะคะเนี่ย
ระวังกระเด็นนะระวังกระเด็นนะ
เอาเลย ร้อนๆนะคะ เปิดร้านกี่โมงคะพี่ที่นี่
เอ่อบ่ายบ่ายสามโมงค่ะ
อืม บ่ายสามโมงนะคะ
ขายยังไงคะ สามลูกห้าบาทค่ะ
นะคะลูกค้ามาเรื่อยๆ
เอาห้าสิบ ห้าสิบนะคะ จะเดินมาเอานะคะ ได้ค่ะ
บ่ายสามโมงถึงประมาณสองทุ่มใช่ไหมพี่ สองสามทุ่มเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ไม่มีเคอร์ฟิวแล้วก็ประมาณสามทุ่ม
ใช่
อ่า อยู่นี่ศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ
ห้าสิบสิบห้ายี่สิบ ยี่ห้า สามสิบ สามห้า สี่สิบ ห้าสิบ
เซตนี้ห้าสิบใช่ไหมพี่
ห้าสิบค่ะ
สามลูกห้าบาทเนาะ
สามลูกห้าบาท
อ๋อ โอเคค่ะ อันนี้เป็นลูกชิ้นอะไรอะคะพี่
ลูกชิ้นหมูกรอบบุรีรัมย์ค่ะ
อ๋อ เป็นหมูกรอบ
ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ระวังกระเด็นนะ
ค่ะ มันจะระเบิดใช่ไหมพี่
ใช่ อันนี้มันจะระเบิด
อ๋อ
ไม่ใส่สารกันบูด ไม่ใส่บอแรก
ค่ะ
ไม่ใส่ผงชูรสค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
อุ้ยนั่นนั่นนั่น
วันนี้ไม่มีลูกชิ้น
ฮอทดอก
แดง อ๋อ
ฮอทดอกขาดตลาดค่ะ
ฮอทดอกไม่มีโอ้ ขาดตลาดแล้วนะคะ
ค่ะ โรงงานปิด
เป็น เป็น เอ่อ ประมาณว่าลูกชิ้นระเบิดนะคะ ประมาณ เป็นหมูระเบิดเหรอพี่
หมูระเบิดค่ะหมูระเบิด
หมูระเบิดนะคะ เออระเบิดสมชื่อแล้วพี่ อันนี้ของแท้เลยนะคะ
ของแท้
ทอดไประเบิดไปนะคะ
โอ้ย งวดที่แล้วงวดที่แล้ว
สามลูกห้าบาทนะคะ อันนี้ใช้เวลาทอดนานไหมพี่
แป๊บเดียวค่ะ ประมาณ
ให้มันกรอบเหรอ ให้ต้องให้กรอบไหม
ใช่ ต้องให้ให้ให้กรอบ ให้กรอบแล้วมันก็จะยุบเป็นแบบนี้
อืม ค่ะ ค่ะ เราต้องถ่ายไกลๆเนาะเพราะว่ามันมันระเบิดนะคะ
ใช่ใช่ แล้วพอมันระเบิดเสร็จมันก็จะไม่กระเด็นละ
อ๋อ ค่ะ ต้องให้ระเบิดก่อน
ก็จะจะปล่อยให้กรอบแล้วค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ ที่อื่นยังไม่ได้ขายนะพี่
ที่ที่อื่นส่งแก๊ปค่ะ
อ๋อมีส่งค่ะ
ในเมือง
แล้วแล้วมีขายลูกชิ้นปีกไหมพี่ มีแบบถ้าถ้าคนสนใจ
ชุดละร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อ ชุดละร้อยห้าสิบ
ได้ได้ได้หนึ่งกิโลน้ำจิ้มแถมฟรีผักแถมฟรี
อ๋อ ค่ะ มีเบอร์โทรไหมพี่เผื่อมีคนสนใจ
มีค่ะศูนย์แปดหก
ค่ะ ศูนย์แปดหกค่ะ
สี่เก้าเก้า
สี่เก้าเก้า
ห้าห้าหกหนึ่งค่ะ
ห้าห้าหกหนึ่งนะคะค่ะ
ค่ะ
ใครสนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปเลย
สวัสดีค่ะ
มีแต่ลูกชิ้นเนาะ
มีแต่ลูกชิ้นค่ะ
ห้าสิบเอาที่แบบแบบกรอบนอกนุ่มใน <laughs> อย่างเงี้ยแหละประมาณนี้แหละ
ห้าสิบแถมให้แล้วนะคะ
ครับผม
มาทานบ่อยไหมพี่
สั่งสั่งมาทานก็มี
อ๋อ โอเคค่ะ เป็นไงพี่รสชาติ ไม่เหมือนใครเนาะ มัน
ก็อร่อยดีนะ
ค่ะ
เอาบุฟเฟ่ต์เลยค่ะ
เป็นลูกชิ้นบุรีรัมย์นะคะ มันจะแตกต่างจากที่อื่นเนาะพี่ อันนี้ระเบิดแล้วนะพี่ ไม่ไม่ระเบิดแล้วอ๋อ
ระเบิดแล้วค่ะไม่ระเบิดละ
พอปล่อยให้ระเบิดแล้วก็มันจะไม่แตกแล้ว
นี่จะปล่อยให้กรอบแล้วค่ะ
อืม นี่ก็จะกรอบแล้ว ใช้เวลาไม่นานนะคะ
ใช้เวลาไม่นาน
อ๋อโลนึงร้อยห้าสิบ
โลนึงเลยค่ะร้อยห้าสิบ
ฟรีฟรีน้ำจิ้มอ๋อโอเคค่ะ
ฟรีน้ำจิ้มฟรีผัก ให้ไปเลยร้อยร้อยห้าสิบชุดละร้อยห้าสิบ
ค่ะ ค่ะชุดละร้อยห้าสิบนะคะฟรีผักฟรีน้ำจิ้มเลยนะคะใครสนใจนะคะ ได้เลยนะคะ โทรมาติดต่อพี่เขาได้เลย ตอนนี้ก็รอให้มันกรอบนะคะ ตัวน้ำจิ้มนี่เอ่อเป็นแตกต่างกับจากปกติยังไงอะพี่เป็นพริกเผาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นพริกเผาแล้วก็เวลาจิ้มแล้วมันก็จะติดลูกชิ้นเลย
อ๋อ ค่ะ อืมมันจะหนึบหนับเลยนะพี่
ค่ะ ใช่มันจะหนึบหนับเลยติดกับลูกชิ้นเลยแล้วมันก็จะสะใจค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ ค่ะ เผ็ดกำลังดีนะคะ
ค่ะ เพราะเป็นสูตรเด็ดบุรีรัมย์ค่ะพอจิ้มแล้วก็ต้อง
ต้องติดอ๋อค่ะ
ติดติดกับลูกชิ้น ถ้าจิ้มแล้วไม่ติดนี่ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำจิ้มบุรีรัมย์ค่ะ
ค่ะ
เอาสี่สิบบาทครับ
เอ่อร้านพี่เขาจะเป็นร้านติดริมรั้วนะคะ ล็อกที่เท่าไหร่พี่ล็อก
ล็อกที่ห้าสิบแปดค่ะ
ล็อกที่ห้าสิบแปดนะคะจะติดริมรั้วเลยนะคะรางรถไฟเลย
ราดหรือแยกคะ
ได้เลยครับ
เซตนี้เท่าไหร่คะพี่
สี่สิบค่ะ
อ่าสี่สิบนะคะราดเลยจิ้มเลยนะคะอ๋อมันฉ่ำๆนะคะ เรียบร้อยนะคะอันนี้ชุดนี้สี่สิบบาท
ตักผักเลยนะคะ
อ๋อนี่คือลูกค้าหยิบผักได้ฟรีเลยนะคะ นี่นะคะผักสดมากนะคะเลือกได้ตามใจชอบเลย ตอนแรกนึกว่าเป็นลูกชิ้นปลาเนาะพี่ไม่ใช่เนาะ <laughs> เป็นลูกชิ้นหมูนะคะ
ชิ้นหมูค่ะ
ชิ้นหมูระเบิด นี่นะคะลูกชิ้นจะนิ่มๆอย่างเงี้ยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราให้พี่เขาฝากร้านหน่อยนะคะ ค่ะพี่
ค่ะ ฝากร้านลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ด้วยนะคะ สนใจมาได้นะคะ
ค่ะ
ล็อกที่ห้าสิบแปดนะคะ
ค่ะ
เยื้องกับไก่ทอดนะคะมาชิมได้นะคะ
ค่ะ
ฝั่งริมรถไฟนะคะฝากด้วยนะคะ
ค่ะ ริมรั้วเลยโอเคค่ะค่ะ
ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่ค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ